นี่ของดีแล้วพี่น้องมื้อนี้ น้องงัวพี่น้องเอ้ย คักๆพี่น้องน้องงัว น้องงัวบ้านเฮาเด้อพี่น้องเอ้ย ของดีพี่น้องเนาะ ได้ไม้ใหม่เลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิมาต้มน้องงัวเบิ่งมื้อนี้ สูตรเฒ่ายายพี่น้อง เด็ดๆเลย แซ่บๆเลย เดี๋ยวเพิ่นเฮ็ด ให้เบิ่งพี่น้อง ใส่เกลือลงไปพี่น้อง อันนี้สูตรเฒ่ายาย มายาย ใส่เกลือลงไป ตะไคร้ห้องบ่นี่
อืม
ตะไคร้ห้อง ห้องหม้อพี่น้อง น้ำก็บ่ต้องหลายปานใดแม่นบ่
ทำหนังนะนี่มันก็มีน้ำแล้ว
ใส่อีกชั่วโมงบ่อีก
เด้สมมง ใส่สมมงก็
มันยังน่ะ
หอมหอม
อ๋อใบมะกรูด ใบมะกรูดแห้ง
ตากล้วย
ว่าพี่น้อง เอา
อ่ะพอละพอแล้วจังใส่
พอแล้วบ่สไลด์มันนี้
พอแล้วสิใส่ทางเครื่องอยู่
อ๋อ
อันนี้ใส่ทางเครื่องอยู่
ในการเอาไปต้มน้ำมันเดือดก่อนบ่นี่
อืมเอาไปไปต้มน้ำมันเดือด
เดี๋ยวจะไปต้มน้ำมันเดือดก่อนพี่น้องจะเอาน่องงัวลงมานี่ สูตรเฒ่าแม่พี่น้อง ฝีมือระดับเซียนแล้วครับ เดี๋ยวพี่น้อง กำลังติดเตาไฟก่อน นะ เตา กำลังติดเตาไฟ เดี๋ยวให้ถ่านมัน ติดดีๆกับพี่น้องอย่ามาตั้งให้มันน้ำมันเดือด เดี๋ยวจักหน่อยจะมาเบิ่งกันพี่น้อง เอา ใส่หัวคาลงไปไว้ใหญ่น้ำเดือดแล้วพี่น้องบาดนี่ ใส่น่องลงไปเลยพี่น้องเลย น่องงัวสดๆลงไปเลย โอ้น่องงัวน่องงัวบ้านเฮาบ่ใหญ่ไปเลยเนาะน่องงัวไทยเนาะ
ไต้กี่
ไทยกี่ ต้มไว้นี่ จักหน่อยเนาะยาย โอ้คักขนาดพี่น้องเลย ต้มงัวไทยพี่น้องเลย เดี๋ยวเอาตะไคร้มาใส่อยู่บ่นี่มาปกอยู่บ่นี่ เดี๋ยวทาพี่น้องเดี๋ยวทาเอาตะไคร้มาปกกันพี่น้องเลยตะไคร้กับใบสมโมงมาปกอีกรอบหนึ่งนะพี่น้องเลย สูตรเพิ่นสูตรเพิ่น สูตรทำแม่นี่ เด็ดแล้วมีแต่ลาวเฮ็ดให้กินพี่น้องเลย จังแซ่บ เฮ็ดเองบ่แซ่บ ตะไคร้ปกข้างเทิงบ่นี่ เอา ใบสมโมงปกอีกรอบหนึ่ง ตะไคร้ปกทั้งเทิงอีกบาด ว้าย จักให้หอมบาดนี่พี่น้องเอ้ย ปิดฝาเลยบ่บัดนี้
ฟ้ามันจะอยู่สู้แฟนไปไหนหรอคะ
บ่แม่น พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย บ่เหลือทางหอมแล้วบัดนี้ทั้งหอมทั้ง
แม่นฟ้ามัน
คักแล้วพี่น้องเอ้ย เห็นไหม
แม่น
ปิดฝาไปเลยบัด รอสักครู่พี่น้อง <coughs> ถ่านกำลังเฮืองเลย ต้มอยู่ประมาณจักนาทีใหญ่ดนเติบ เราว่าดนเติบ <laughs> บ่มีนาทีบ่มีเวลาดนเติบเอาพี่น้องซ้ำนี่ก่อนเดี๋ยวสิมาเบิ่งใหม่บัดนี้ ปิดฝาไปแล้วหม้อ เริ่มฟดแล้วพี่น้องมาเปิดเบิ่งจักหน่อยกัน เปิดแล้ว หอมแล้วพี่น้องเอ้ยบาด ฟดออกๆอยู่ทางในก่อน ฟดบอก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 พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิต้มไปจักระยะได้พี่น้องเอ้ย ต้ม <coughs> ให้มันสุกจังหน่อยพี่น้องแต่ว่าบ่เปื่อยคักว่าซั่นใหญ่มา เดี๋ยวถ้าเบิ่งจักหน่อยพี่น้องเอ้ย มันจะเป็นจังได ปิดปิด เอ๊ะทานกับคักขนาดพี่น้องเอ้ย ทานบ้านเฮา ย่างดีขนาดจังแป้งพี่น้อง ทาน ฟดดกดวกเด้อพี่น้องเอ้ยบัดเฮ้ย ฟดคักขนาดพี่น้องเอ้ย ฟดดวกพี่น้อง เดี๋ยวจักข้าวพี่น้องบัดนี้ใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้ก็เก่าแล้ว หาจักข้าวพี่น้อง ให้มันฟดก่อนที่ได้ไปเปื่อย หอมพี่น้องเครื่องสัวเตรียมไว้แล้ว ยายเตรียมไว้แล้วเดี๋ยวสิได้กะได้สัวแล้วบัดนี้ นี่ละ มีหอมใบเลื่อย หอมหอมหอมแบงหอมแพ้วหอมอะไรพี่น้องเอ้ย นี่ละพี่น้องเดี๋ยวสิสัว หลังจากต้มแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยหอมขนาดพี่น้องเอ้ย สุกแล้วบาด เดี๋ยวสิพร้อมสัวแล้วเดี๋ยวยายสิโซ่ฝีมือสัวแล้ว พี่น้อง มีแต่บักไข่ซาอะไรพี่น้องเอ้ย ไข่ซา จนคำพี่น้องเอ้ยเห็ดหัวแรงจังหน่อย เดี๋ยวสิเริ่มสัวแล้วพี่น้อง เอ้ยพี่น้องเอ้ย พูดนะ ตักออกมาที่อุดตัวอยู่พี่น้องเอ้ย ของแสบบ้านเฮาแล้วนี่น้องงัว สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิเริ่มซอยสัวแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวยายสิมาสัว
หมูอะไรหมูกับ หอมใส่ใส่
หอมหอมคืองัวเนาะน้องงัว
อืม
โอ้อยากมืดจังเลยพี่น้องไฟบ่อยากดี อือ
พอเห็นมันสิว่าอีแม่มันสิว่า
พี่น้อง พูดน่ะโอ้
ยังฮ้อนอยู่
มีแต่ตอนใหญ่ๆมายาย
มันน่ะฮ้อน
แซ่บแล้วพี่น้องเอ้ยพูดน่ะฮ้อนๆเลยพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้มีแต่ตอนใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย
มันอยากอยู่
พูดน่ะงามขนาด
ใส่ต้มก็ได้มันจั่งสั่ง
สวยงามที่ก่อนใหญ่งัวไทยบ้านเฮาเด้อนี่พี่น้องเอ้ย
บ่คือหนัง บ่คือหนัง
ต้มงัวไทยบักกะสาบ่ใหญ่งัวเนาะบ่คือ
อืม
บ่คือนั่นเนาะบ่คือควายเฮาสาพอดีเลยแต่ว่าพอดีแซ่บพี่น้องเอ้ยหอมขนาดหอมคือน้องงัวก็หอมคือเนื้องัวคือยายว่าเรายาย
ยายยังบ่ตอบยายก็ได้เฮ้ย
<laughs>
ข้าว
อืมอันเขา
เอาแบบพื้นบ้านเฮาล่ะพี่น้องเอ้ยเฮ็ดแบบบ้านๆเฮาล่ะประมาณนี้ล่ะพี่น้องเอ้ยนั่นเป็นเส้นเป็นเส้นนี่หากกล้วยเด้นี่ยาย
อืมค่ะเลยเนาะ
หากกล้วยเป็นเส้นเป็นเส้นนี่หากกล้วยนะพี่น้องเอ้ย
โอ้พอยิบไปแล้วตอนนึงสมมติว่า
แซ่บอยู่บ่ถ้าพอซิมเบิ่งแล้วพุ่นน่ะ <laughs> แซ่บอยู่บ่โอ้ย <laughs> แซ่บนะของแซ่บเนาะอืมเป็นไงพี่น้อง
พอดีจำหนึ่งยายตัวนี้ถึงเจ๊แล้วขนาดนั้น
บ่เปื่อยเนาะเดี๋ยวว่าบ่เปื่อยหลายพอดีเลยพอดีแซ่บเลย
คืออะไรก็บ่แซ่บ
เดี๋ยวเราสิซอยก่อนพี่น้องซอยมันแล้วก่อนใกล้สิแล้วละให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งคักๆเลยพี่น้องเอ้ยว่าเฮ็ดแบบนี่เลยชาวบ้านชาวบ้านเฮายายเราเฮ็ดแบบกินแบบบ้านเฮาล่ะพี่น้องเอ้ยสูตรบ้านเฮาล่ะกุกกับกุกกับแม่นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเป็นแม่นี่ล่ะเฒ่ายายฝีมือเราสมัยตะกี้กินหลายเพราะว่ามันออกลูกดุ <laughs> เลี้ยงหลายแต่ก่อนมื้อนี้บ่ได้เลี้ยงแล้วเนาะ
บ่ได้เลี้ยงซะเนาะเมื่อย
เมื่อยแล้วบ่ไหวแล้วยายบ่ไหวแล้วลูกชายก็เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพกรุงไทยพู้น เรียบร้อยพี่น้อง นี่พี่น้อง ซอยแล้วก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเอ้ยยังบ่ได้ซัวเดี๋ยวยายสิซัวอยู่บัด ซอยแล้วล่ะพี่น้องก็ เอาน้ำน้ำต้มมาใส่เลยพี่น้องเอ้ย มันสิซัวสูตรยาย บ่ได้ซัวใส่หม้อพุ่นน่ะซัวใส่นี่เลยพุ่นน่ะ พ่อว่ายายน้ำส่ำนี้
เออแล้วแต่ชูเด้อ
ว่าเจ้ามักส่ำใดก็ใส่ส่ำนั้นเลยว่าแซ่บ บางหม้องเขาว่าใส่ข้าวคั่วนำเด้
เขาออมมันนั่น
บ่ว่าใส่หอมหน่อยพี่น้องเอ้ย หอมลงไป การบัดนี้ ระดับเชฟ เชฟประจำ บ้านมาหลายปีแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่าแต่หลายปีหลายสิบปีแล้วพี่น้องเอ้ย เออใส่หยังใหญ่นี่พริกขั่วบ่ พริกขั่วหรือพริกป่นนะพี่น้องเอ้ย บ้านเฮาเอิ้นพริกขั่วพริกขั่วพริกป่น หอมเลยหอมพริกขั่วเด้บัดนี้
ใส่ไป
ขาดบ่ได้พี่น้องนี่ละผงนัวเฮา ใส่หลายนัวหลายพุ่นน่ะ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย เออพี่น้อง อันนี้ไทยเบิ่งยายเฮ็ด ซิมเลยว่ายาย
อืม
ซิมก่อนเนาะเพราะว่าเกลือใส่ตอนต้มแล้วเนาะ เป็นจั่งใด ยังจางอยู่น่ะ
จางติ
ใส่ยังใส่เกลือบ่
ใส่เกลือใส่น้ำปลาเนี่ยใส่เกลือจังหน่อยเอาน้ำปลา
เกลือจังหน่อย บ่ต้องใส่หยังหลายก็แซ่บเนาะ
อืมมันแสบอยู่ บ่เผ็ดบ่เกลียด
บ่เผ็ดบ่เอาบ่เผ็ดแล้ว
อืม
เด็กน้อยกินนำผู้เฒ่ากินนำ แบบรส ธรรมดาธรรมดาน้ำปลาจักหน่อยว่าซั่น ไปจั่งใด โอ้แซ่บแล้วพุ่นน่ะ ได้การพี่น้องแล้วแล้วแม่นบ่
อืม
นี่ล่ะพี่น้องก็สิประมาณนี้เด้อบาดนี้ ต้มไอ้ น้องงัวอยากมืดจักหน่อยพี่น้องเดี๋ยวสิถ่ายไปนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย อาหาร บ้านๆเฮาก็ได้ ต้มซั่วน้องงัวพี่น้องเอ้ย ซั่วแบบบ้านๆแต่ว่าบ่ได้ใส่พริกหลายมันอาจสิสีบ่แดงปานใดพี่น้องเอ้ย แต่ว่าโอ้งามพี่น้องเอ้ย กำลังงามเลยงัว แซ่บพี่น้องการันตีได้ คลิปนี้ก็สิปิดไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ให้เด้อพี่น้องเอ้ย มีหยังก็คอมเมนต์มา ทักทายกันเด้อพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ ปิดคลิปไว้